ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีกันตอนเย็นๆนะครับ วันนี้ขี่ SR นะครับ จะขี่กลับบ้านแล้วครับ เพราะว่าพอดี เจอน้ำมันซึมนะครับ น้ำมันซึมจาก ช่องมองวาล์วนะครับ ก็ซึมมาสักพักเลยครับ ก็เพิ่งมีโอกาสได้ทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ เพื่อนๆจะได้ไปคอยสังเกตว่ารถของเพื่อนๆกันนะครับ ว่ามีซึมบ้างหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมเช็ดแห้งแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองขี่กลับบ้านดูนะครับ เราไปถึงบ้านแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า จุดที่มันซึมแถวๆเนี้ยนะครับ มันจะ มี ลักษณะแบบไหนจะเปื้อนไปถึงไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แล้วน่าจะขี่ เดี๋ยวก็ขี่กลับบ้านนะครับ ประมาณ 30 กิโล นะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับ ว่า มันจะซึมเยอะขนาดไหนนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ จริงมันก็ซึมมาสักพักแล้วนะฮะ แต่เพิ่งมีโอกาสได้ ทำ คอนเทนต์เนี่ยนะฮะ ไม่ได้ขี่ SR มา2 อาทิตย์แล้วนะฮะ ในส่วนที่น้ำมันซึมตรงช่องมองวาล์วนะฮะ เวลาเรายกวาล์วเราก็จะก้มดูในช่องมองวาล์วนะครับ ตรงนั้นมันจะมีโอริงเป็นยางโอริงนะครับ โอน่าจะ เสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานนะครับ เพราะว่าตอนนี้รถก็ จะ 80,000 กิโลแล้วนะฮะ มันก็ใช้ไปนานๆ เจอความร้อนสะสมจาก น้ำมันที่มันร้อนนะฮะ มันก็จะโอริงมันก็จะแข็งนะครับ ทำให้มีการซึมของน้ำมันออกมา ก็ ชมบรรยากาศกันไปเพลินๆนะครับ กับตอนเย็นๆหลังเลิกงานเช่นเคยนะครับ เพื่อนๆคนใดพี่ๆท่านใด มีปัญหา เกี่ยวกับ SR ก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับมีปัญหาในส่วนตรงนั้นตรงนี้นะครับก็จะได้เป็น ข้อมูล ให้เพื่อนๆหลายๆคนได้อ่านกันนะครับจะได้เป็น เหมือนกับเราแชร์ประสบการณ์นะครับ กับการใช้ sr400 นะครับ ตอนเย็นก็เช่นเคยนะครับ หลังเลิกงานจะเจอรถติดประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวหาโอกาสก็ไป เปลี่ยนไปแก้ไขนะครับ น่าจะต้องเปิด ฝาเครื่องขึ้นมานะครับ แล้วก็เปลี่ยนยางโอริง นะครับน่าจะ หมดปัญหาในส่วนนี้ไปนะครับเดี๋ยวหาเวลาก่อน ขออีกอย่างหนึ่งเพื่อนๆเห็นนะครับ ไอ สายวัดรอบขาดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขาดมาสักพักแล้วนะครับ ยังไม่ได้ไป เปลี่ยนเส้นใหม่นะครับแต่ว่าขาดไปก็ไม่มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับ การทำงานของเครื่องยนต์นะครับ แค่ เข็มวัดรอบมันไม่ขึ้นนะครับ แต่ของผมนี่ขาดเป็น เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นที่2นะครับครั้งแรกที่ขาดก็นู่นนะครับปี61ตอนนั้นไป เที่ยวเหนือไปขาดอยู่แถวแถว หมู่บ้านประมงปากนายนะครับ แถวอุตรดิตถ์นะครับ น่านอุตรดิตถ์ตอนนั้นไปเที่ยวเหนือ ก็ สายวัดรอบขาดไปหนึ่งนะครับอันนี้ก็มาเส้นเปลี่ยนแล้วก็ขาดอีกครั้งหนึ่ง ก็ ของใช้งานนะครับมันมี การเสียหายกันได้นะครับ เพื่อนๆลองดูที่ท่อไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับไอ้ที่เป็นสีน้ำตาลตรงนั้นมันคือน้ำมันที่หยดจากตรงนี้ลงไปนะครับ วันนั้นขี่ๆไปแล้ว มันหยดลงไปที่ท่อมันก็ควันขโมงเลยครับ ก็แต่ไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่าถ้าของเพื่อนๆเป็นมีอาการน้ำมันซึมเหมือนของผมนี่ก็ อย่าลืมเช็คน้ำมันเครื่องระดับน้ำมันเครื่องด้วยนะครับถ้ามันลดไปจากค่า มาตรฐานก็ให้เติมเพิ่มลงไปนะครับ ไม่งั้นถ้าแบบเราไม่ได้เช็คระดับน้ำมันเครื่อง เพราะว่ามันซึมอยู่แล้วก็อาจจะทำถ้ามันน้อยลงไปน้ำมันเครื่องมันระดับน้อยลงไป มันก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับ กลไกของเครื่องยนต์นะครับ ก็เพื่อนๆลองเช็คมันเช็คระดับน้ำมันเครื่องกันด้วยนะครับ จะ ขี่ในเมืองก็ไม่ลำบากนะครับ รถขี่ สนุกตามสไตล์ SR นะครับ แถวตรงนี้นะครับ เส้นนี้นะ รถยนต์นี่ ไม่ค่อยขยับนะครับ สาวแหลมนะครับ เดี๋ยวใกล้จะถึงแล้วนะครับ ใกล้ถึงบ้านแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้ตรงที่น้ำมันมันซึม มันจะซึมออกมาเยอะแค่ไหนนะฮะ
นะครับ ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะฮะ เพื่อนๆลองดูนะครับ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่าดีมันถึงมืด นิดนึงนะฮะ มันก็จะมีน้ำมันเยิ้มออกมาเนี่ยฮะก่อนหน้านั้นผมเช็ดไปแล้วนะครับ มันก็จะมีน้ำมันเป็นสีน้ำตาลนะครับ ก็จะไหลออกมาจาก จุดตรงนี้นะครับ ก็ยังไงก็ เพื่อนๆลองตรวจสอบ หรือมันดูรถของตัวเองกันด้วยนะครับ ว่ามีน้ำมันซึมอยู่ ตรงไหนบ้างนะครับ ครับของผมก็มีอยู่ อยู่จุดตรงนี้นะครับ ก็ยังไงหากชอบคลิปนี้ นะครับ ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ นะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับ วันนี้ก็ ลากันไปก่อน สวัสดีครับผม